สวัสดีครับกลับมาพบกับ MaNeko Hobby กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ในครั้งนี้นะครับผมจะมารีวิวเปิดกล่องของเจ้ากล่องนี้นะครับนี่ครับ อิฟิโตนาฮาโตะนะครับตัวนี้จะอยู่ในภาคของคิโดเซนชิกันดั้มเซนคินะครับเป็นภาคที่ทำมาจากเกมนะครับใครที่เคยเห็นผมเล่นเกมนี้อยู่ก็น่าจะคุ้นอยู่ก็คือเกมนี้ครับเนี่ยตั้งแต่สมัย Play 3แล้วนะครับคือผมชอบมันมากเลยตั้งแต่เล่นครั้งแรกเนี่ยตัวหุ่นของมันเนี่ยออกเป็นโทนสีดำคล้ายๆแบบพวกแนวนินจานะครับพอเล่นเกมปุ๊บผมว่าเฮ้ยแม่งเท่มากเลยไอตัวเนี้ยนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะไอกล่องตัวนี้เนี่ยสีซีดๆแบบนี้ก็จะคืองานของ P-BANDAI นะฮะออกมาตั้งแต่ปี 18 ครับอันนี้มันเพิ่งเอามาทำรีใหม่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาแน่นอนครับไม่พลาดจองแม่งเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปิดกล่องดูข้างในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดู box art ชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่โลโก้ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น HG กับจักรวาล UC นะครับถัดมาตรงนี้ก็จะบอกชื่อภาคครับก็คือคิโดเซนชิกันดั้มเซนคินะครับบันทึกสงครามกันดั้มส่วนโลโก้ด้านขวามือก็จะเป็นโลโก้แบบรุ่นใหม่แล้วก็คือ Bandai Namco นะครับแล้วก็ตัวหุ่นอิฟริโตนะครับตรงนี้นะครับส่วนถัดมานะฮะด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรหัสชื่อรุ่นของมัน MS08TXN นะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นภาพ art จากเนื้อเรื่องในเกมนะฮะ โอเคครับต่อมาด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ฮะก็จะมีชื่อของมันเหมือนเดิมแล้วก็ประวัติของเกมภาคนี้นะครับก็คือจะอยู่ในจักรวาล UC ช่วงปี 0081 นะฮะส่วนที่ด้านนี้ก็จะมีบอกชื่อเหมือนกันนะฮะแล้วก็พวกคำเตือนต่างๆเช่นอย่าให้เด็กอายุต่ำกว่า3ขวบจับนะครับแล้วก็ HG เหมาะกับเด็ก8ปีขึ้นไปนะฮะแล้วก็เนื้อพลาสติกเนี่ยจะเป็นแบบไหนมี PSPE อะไรแบบนี้นะฮะโอเคก็เดี๋ยวจะมาดูด้านในพร้อมกันเลยนะครับเปิดกล่องออกมา เรามานับถุงด้านในนะครับอันนี้ถุงที่1นะครับ2 3 แล้วก็ 4 มีทั้งหมด 4 ถุงนะฮะแล้วก็สุดท้ายจะเป็น คู่มือนะฮะถัดมาเรามาดูที่คู่มือกันนะครับคู่มือก็จะเป็นภาพขาวดำเลยนะครับไม่มีลายสกรีนของตัวหุ่นให้เราเห็นนะฮะโอเคมานับแผง runner กันฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แผงนะครับแล้วก็สติกเกอร์อีกแผ่นหนึ่งนะครับชิ้นส่วนที่โดนกากบาทไม่ได้ใช้เนี่ย ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะโดยเฉพาะแผ่นแผง B นะฮะโดนไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะนะครับ B2 ก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะโอเคส่วนการประกอบนะครับนี่ฮะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะฮะ เนี่ยก็มีประมาณ 5 หน้านะครับการประกอบเนี่ยไม่เยอะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูแผง runner กันครับมาเริ่มดูที่แผง A กันนะฮะ multicolor ครับแต่ว่าโทนสีแต่ละเฉดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เข้มน่าดูนะเริ่มที่ด้านซ้ายก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นโทนสีเทาที่เป็นสีมาตรฐานแบบโครงในของตัวหุ่นนะฮะก็จะมีดาบคาตานะอยู่อันนึงด้วยตรงนี้นะครับส่วนตรงกลางที่ว่าเป็น part เกี่ยวกับ body กระโปรงต่างๆพวกนี้เนี่ยมันออกเป็นสีแบบม่วงอ่ะนะครับม่วงแบบม่วงเข้มๆไปโทนแบบดำอ่ะนะครับม่วงดำเลยนะฮะแล้วก็ ตรงนี้สีดำครับอันนี้ก็จะเป็นสีดำแบบโอเคอยู่นะฮะส่วนแผงอันนี้นะครับก็จะเป็นของ อีฟริโตนาฮาโตะไปเลยนะครับตั้งแต่ปี 2018 นะครับถัดมาครับแผง B1 นะฮะโทนสีก็จะเป็นสีม่วงๆดำๆคล้ายๆเฉดเดียวกับ A เมื่อกี้นี้ part ต่างๆที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของขาต่างๆนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้มั้งที่ว่าเป็นล็อกเก็ตนะครับแล้วก็แผงอันนี้นะครับมันแผงอันนี้เป็นของอีฟริโตอย่างเดียวเลยนะครับตั้งแต่ปีไหนเอ่ยตั้งแต่ปี 2017 นะฮะก็คือเป็นงานย้อมของตัวอื่นๆนั่นเองแล้วก็ถัดมาครับแผง B2 นะฮะอันนี้ก็จะมาเป็นคู่กับแผง B1 เมื่อกี้นี้แล้วก็ถัดมานะครับแผง C1 ฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีเทานะฮะก็คือสีมาตรฐานของพวก โครงในจุดขยับของตัวหุ่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของหุ่นอิฟริโตเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ C2 ครับก็จะเหมือนกับ C1 เมื่อกี้นี้แล้วก็แผง D1 ครับก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นนะครับก็คล้ายๆท่อพลังงานที่ใช้กับพวกหุ่นแซกทั่วๆไปนะฮะถัดมาครับแผง E1 นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีม่วงๆดำๆที่เหมือนกับแผง A นะฮะก็จะเป็นพวกชุดเกราะของตัวหุ่นแล้วแล้วก็มีอาวุธที่คล้ายๆ ชูริเคนแต่ว่ามันไม่ใช่ชูริเคนนะเอาไว้ปาเหมือนกันนะฮะถัดมา E2 ครับก็จะเหมือนของ E1 เมื่อกี้นี้แล้วก็แผงสุดท้ายครับ PC 002นะครับก็คือพวกจุดจอยยางต่างๆแล้วก็สติกเกอร์แบบฟอยล์ดูแผง runner ครบไปหมดแล้วนะฮะก็มีประมาณ 9 แผงด้วยกันนะครับการประกอบก็ ไม่ซับซ้อนเกินไปเท่าที่ดูมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาจจะประกอบดิบไปก่อนนะครับ ส่วนจะทำสีไหมตอนนี้ก็มีในใจแล้วนะครับว่าเฮ้ยอยากจะทำสีบางส่วนละอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็อาจจะทำนอกรอบนะครับ เพราะว่าเรื่องของเวลาตอนนี้คือยังไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมานะฮะหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย